ไฟแม่รถของเต๋าก็ไปปะทะกับบางสิ่งบางอย่างที่ดูแปลกๆแล้วก็ในระยะประชิดและไอ้สิ่งแปลกปลอมที่นอนขวางถนนแบบเต็มเลนนั้นน่ะไม่รู้ว่ามันคืออะไรด้วยความที่รถของแม่เต๋าเนี่ยมันเป็นรถที่กลางเก่ากลางใหม่ไฟมันไม่สว่างมากตอนนั้นแม่เต๋าตกใจครับสาดไฟสูงใส่เลยมันไปปะทะกับไอ้สิ่งนั้นที่นอนขวางเต็มถนนแบบกองขวางเลนเลยแม่เต๋าก็รู้ทันทีว่าไอ้สิ่งที่นอนกองอยู่อ่ะมันคือร่างมนุษย์
เออ อุ๊ย
โดยร่างนั้นนะพี่นัทมันบิดผิดรูปผิดร่างแขนขาพับไปคนละทิศละทางร่างนั้นดูเหมือนถูกบดทับจนร่างแหลกเหลวไม่เป็นชิ้นดี
โอ๊ย
แล้วทิศทางการนอนของร่างนั้นนะมันดันหันบริเวณศีรษะมาทางหน้ารถของแม่เต๋าที่วิ่งไปพอดีนะครับ
อืม
พอแม่เต๋าสาดไฟสูงเข้าไปเนี่ยกลายเป็นว่าไฟของรถแม่เต๋าเนี่ยมันไปปะทะเต็มๆกับศีรษะที่มันหันมาทางหน้ารถเลยครับพี่นัท
ครับ
แม่เต๋าบอกว่ามันเป็นภาพที่สยดสยองมากเพราะกะโหลกศีรษะด้านบนของร่างนั้นมันถูกเปิดออกไปแล้วไม่มีแล้ว
โอ๊ย